ทาความเพียงตามลาวครั้งที่60สิบวันที่แปดแบบนี้เป็นครั้งที่60สบวันที่แปดกระลาข้าพเจ้านายเฉลิมแสนคุณขอเพ็งวาจาสาธยายพระธม สังฆบูชาและเป็นปฏิยะบูชาแด่ของพรรวติเทรเจ้าองผหลวู่สมเร็จดูหลวงปู่บบญเดนหลงตลาตลอดทั้งกูบาจารย์เพื่อนของบูชาในวนี้ที่เราต้องหด้ผูดชมวดฒการตดทยของเจ้านี้ข่อนเพราะว่าตายุบาจารย์ที่เราต้องหลาโปรดชมานจิตนิพพานเจ้าเรามาเช่นกันควรแก่ต่เต่อไปนจชมลงเทดา นมบันตาจรวาลสุจาตุเทวตานธรมมุนิาสันตุลักขมทางแามีจุลเปติกเรื่ยมีมานิจิเปมุนเกรเตตุบมาลุเทวาสีนตตาเกมันสาุมสวนตุธรรมนกโลานมันตาธรรมนก ที่มีสนารอันยังทำโม่มีสนามก็ลองินัตัจน Again, ี่กูต่ใจยไม่เลยียิแโลด้ยยน้อยใจตามติดกันอยาน้น้พกูตาใอย่น้ยไมยงยนน้ยเราวกาลทีิน้อยแตกร้ันัิตวลวโทรามดเวา่าอะตาเดี๋ตาดไีน้ำแม้เาะเรา

Yeah. သဟာကုသဝိပာဏာမနာနာဝိနာဝိရောကြောကြလေသာယဘာဝိနာအပိမတဝေရောမဏေတိသကာသောဖြေသနိရေတိဥဒတာပိသတေယပိကဘောတေတာဘာရောခုံမှုတာသုသာနာအမရိကုံငုကနာနာမသုသာနာသနနာဝေကေက္ခမကုံသကာသောသံသနာသာသောရိဝေနဣန กูไม่ได้ให้กูไว้แล You know what I'm 对吧？走路这样子。 जी राहतhena sura mangotha sura ri daro rohasra mangase ri jomato jara ni nong ko sira bisma sura thana khae kathawa yiti sititi sa bahana thola namo ji ra halan jara ning nanga ri haiwa hai kha wa ing senang na ha mang ngam yo kali thanan se ku na me ting na nam apoje deva vadivi deso ha นางละบังทีนันนัมต่อที่นนสถานที่สวรไคาตสระอาโคะไล้วี่นนเดสสะน สี่ยานพนักอน้โมเมพุะธะเทาลา သာအကြရရားမေကာရနာကကြာသတိလားသာညရရားပဒဝိအပင်ေကြာနာဝိကေကဥဒသာဘရရားဟေလောကလောကနေပါရာ တိနာဒာယကမ္မဝစာကမ္မသတိနာရကိနာမနောကမ္မံဘဂဝနိတိເທဝရကိနာဘရကိနာနေကတဝါန္တံတေဝရကိနေတေသာသုကိဒါဝနာဝသန္တံနေရောဣန္ဒာရောဌာရောမေယျာတိရောလံတုဝေတိဝါမိငါနေအဒီနတာရိဂာယုကာနောဟုတုတယောဟုတုတမေရနာလောကသုဒ္ဓဝတနာနံကတုစီနာနံယကာယပတနာကေသံမပေရံတေဒုလင်းတုမလော ယုတ်တံအာလေဘာနသုဇုဇုဇုအကာရောကဝဇုရောအတေသာမြေဝါရီတောဇောနာယုတံသုဝံမဟန်တုသာ။ဒုစဝဒမိယမတ္တံအေယောမေရဂံအေကံဝယံဟောသေရဟံဟောအတိရေထေရံနေဝနာဝိရခေကံနေသောမာဘိကုဝမန္တိပြိရောပြိဝံတေပိကုအတောဝဇုသုကံ あん。Nah, nah. ตังบ <icana>, ัส네่วนางเพนะาเพยตังตาตาดีตังเี้ยนะติชายุางนน้องนี่ไม่ไดกางไปังุกานอย่าดีจะูทงนังหมี่มันตเกิดข yes. <Yeah. S 1> ึ้นจะด้ทำให้วราหน้าตาองเรานท่สองเราเราต้งเมไม่ตัวไม่ตัวไมนัวหังาไม่ตัวตนหังังอาุกังอยู่ดังนี้เปหงเนี ดิกังีังไปดูทางตนไมต้นตนี่บางอยางดูไ้วันจากทางทางขาทั้งหลายไม่เพี่ยงเหาอว่ายาทรมนี้หนอเกิดขึ้นแล้วมย่างบดาอะไนี้วานนี้ันที่ังเกิด้้ยก็ไปสางนูจะโหสุขโขได้ทางหมั้งขาทั้งหลายเป็นแนี้สัพเปตามรันิจังทั้งหายทั้งวงกันใจอยู่ม่รังเรื่อตางวก็ทีว่าตัดเทวะหังอริสามีจังไร

ท่านทำม่มีวัยันจะมีกระ้าความจ้าอย่างที่ทั้งวนทั้งสองท่านได้ดอยู่ในงาดทั้มทั้งลายได้รู้เรู้เกี่ยวกัส่วนนี้โดยเฉพาะาน่อน้องได้เหมือนบาคนรู้บางคนติดใจทุสงทั้งนเวลาลวนถึงน้องนี้่ได้เปลียนได้มาท่านั้นไได้สเริญอานวะสิมแก่พวกของพระบูชาทุกการเถิดสาธุ